ครับ
มันติดได้ไงครับอันนี้
รู้สึกไงครับคุณเอกับประสบการณ์ครั้งแรกในการตกหมึกในวันนี้
อันนี้แบบว่า เคยตกได้ตัวใหญ่กว่านี้มาก่อนครับ
รู้สึกว่าเป็นไงทะเลของเกาะพิทักษ์มีค่อนข้างชุกชุมไหมครับสำหรับปลาหมึกที่เรามาตก
เดี๋ยวก่อน
อะไรของมึง
หมึกนี่เป็นยังไงครับคุณเอพอจะอธิบายให้ พอ <laughs> ไงต้องคือต้องเบ็ดก็คือต้องตกถึงพื้นก่อนใช่ไหมเมื่อเบ็ดถึงพื้นแล้วไงยกขึ้นหนึ่งศอก ชึกขึ้นชักลงสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วให้เปลี่ยนอันนี้เป็นการล่อปลาหมึกก่อนให้งงแล้วก็ยกขึ้นมาตกผิวน้ำแทน อ๋อเป็นอย่างนี้เทคนิคนะจำกันไปใช้นะ
มึงจะอายกล้องทำไม
กูไม่ได้ตอนนี้
Yeah, we'll look at them stars and we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together.